โย่ สบายสบายสไตล์ภานุพงศ์ นี่เรามาเกาะติด การซ้อมฟุตบอลของ นนท์ดวลเพลงชิงทุนกันนะฮะ วิ่งอยู่ฮะอยู่นะครับใส่ดากลุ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 กอยู่นะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้เราถึงสนามกันเรียบร้อยแล้วกับเพื่อนๆ อีกมากมายมากโขเลยนะฮะ <laughs> เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมาจากทักทายแฟนๆผมเพิ่งลงให้ไป โอ้น เขาบอกว่าตอนนี้เซียนมากเลยครับไม่ได้เตะบอลมาเกือบ อาทิตย์ละ น้ำหนักก็หนักดากแล้วครับดากเริ่มต้นแล้วนะฮะ นนดากเรา <laughs> นนดากเราเริ่มต้นแล้วนะฮะ <laughs> นะครับ
นี่ครับผม
เป็นไงบ้าง
วันนี้ต้องมารีด
เริ่มต้นแล้วฮะเรียกว่าทั้งดากทั้งตูดทั้งนั้นเริ่มมาหมดแล้ว <laughs> เขาบอกว่าเป็นการที่เสพติดกีฬามากถ้าวันไหนไม่ได้เสพก็คือไม่ได้ติดนะ
ไม่ได้ติดครับแต่เสพไม่ได้ติดครับแต่เสพเฉยๆครับ
<laughs> แต่เสพเฉยๆเราอยู่ทัวร์สนามเอาเป็นไงบ้างไปทักทายแฟนๆทางไหนนะ
อุดรธานีครับเมื่อวาน
น่ารักไหม
ก็คือน่ารักมากครับก็นึกว่าจะไม่มีใคร จำได้ ใส่แมสไปอย่างดีเลยครับ
โอ้ ปิดหน้าปิดตาเลยใช่ป่ะ
<laughs> ไปด้วย ครับแต่ก็ยังมีแฟนเพลงจำได้ก็ดีใจมากครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งอุดรธานีเด้อครับที่ทักทายนะครับไปใส่กระทางครับแต่เห็นน้นกับทักทายได้ขอถ่ายรูปได้นะครับ หอมแก้มอะไรได้พี่น้องบัว
ว้ายว่าไรครับก็มีผู้ติดตามบริการเยอะแยะมากมายนะครับ หอมแต้มแหหอมแก้มนี่ต้องหน้าเวทีแล้วมั้ง
หอมแก้มได้ครับ
หอมได้อยู่บ่หน้าเวทีนี่
หอมแก้มได้แต่ต้องมีทิปด้วยนะฮะ
<laughs> เอาคำๆนะครับ relax relax กับสบายๆสไตล์ภานุพงศ์วันนี้เห็นไหมเพื่อนๆเรามากมายเลย
หลายครับพี่น้องมันนี้มู่หลายครับ
อันนี้ก็กำลังซ้อมกันอยู่ นานแล้วนะฮะภานุพงศ์ไม่ได้มาถ่ายสนาม นี
วันนี้เราตัดหญ้าแบบ
่ โอ้แต่ใช่แต่ก่อนนี่ตัดหญ้าแล้ว
แล้วครับ ก่อนคือหญ้าเราก็ประมาณเพียงเอวนะครับ
<laughs> สนับสนุนเครื่องตัดหญ้าได้นะ
วิ่งไปนี่คือต่อหัวหญ้านี่หัวสักเลยนะครับ
<laughs> ถ้า นนท์บอกต้องเตะนะฮะไม่ได้เตะไม่ได้ครับดากนนท์เริ่มต้นแล้วฮะพี่ชายก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้วฮะทั้งพุงทั้งดากมาหมดแล้ว
ต้นแล้วครับ ถ้าเราไม่ฟิตก็เสียงเราก็จะไม่มีนะครับ
ใช่ การออกกำลังกายมันต้อง เฮ้ย <laughs> เอาละครับ ก็พามาเหมือนเดิมนะฮะถ้ามีโอกาสมีเวลา กับสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เราไปที่ช่องไอ้น้องคุยกัน
ครับ
นะครับไปกดติดตามกันเยอะๆผมกับนนท์นี่ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแต่ว่าโอ้ยหักต่อสายใหญ่แท้ๆนะ
บ่แมนกับซัมแมนแหละครับพี่น้องเพราะว่า
แมน
อยู่ร่วมกันแต่โอ้ เกือบ10 ปีแล้วครับที่ หูจักกับไอ้ครับ
แล้วก็ไขข้อสงสัยอีกนะฮะไขข้อสงสัยไอ้นั่นยิ่งไม่ใช่เลยนะฮะไม่ต้องคิดนะฮะไม่ต้องคิดนะครับ
อ๋อยังมีคนคิดเหรอครับผม
มีคนคิดครับ
แต่ว่าหน้าผมไปทางนั้นหรือเปล่า
มีคนคิดไม่ต้องคิดเลยนะครับ ไม่ต้องลึกไปขนาดนั้นนะครับไอ้น้องครับไอ้น้องไอ้น้องสบายใจได้แฟนๆ
สบายเลยครับคิดไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ตั๊กปาดคอผมขาดคืน
<laughs> สบายใจได้ครับสบายใจได้ไอ้น้องไอ้น้องนะครับ อันนี้มาไขข้อ
อันนี้ก็คิดไม่ได้ครับเดี๋ยวเจ๊ก้อยจะปาดคอ
เรียบร้อยครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแบบสบายสบายสไตล์ไอ้ภานุพงศ์ relax relax ช่อง relax
ครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดทุกอย่างครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายๆครับมีอย่างค่ะ ของใจหรือว่าสงสัยยังกับถามเข้ามาเดี๋ยวเขาสิมาตอบครับผมบ๊ายบายขออนุญาตออกกำลังกาย
เอาปิดท้ายแบบ เอาปิดท้ายแบบเป็นกรเป็นกรเป็นเพลงนี้
เพลงอย่างน้อยเลยเนาะ เอาเพลงแบบเพลงอย่าง เอาเพลงกันเลยเนาะ
เพลงอย่างก็ได้
ก่อนนี้กาอยู่ไหน หัวใจ พี่คลำครวญหา
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับนนท์ก็คือนนท์
ทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา
ละลายหมดแล้ว แฟนๆภานุพงษ์ละลายแล้ว
เจ้าหลงผิดไป หรือตั้งใจ นี่นะ ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ไหม
เย้นี่ปิดท้ายคลิปกับสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงอ่ะโอเคนั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนบ๊ายบาย